มาครับเพื่อนๆ มาทำภาพหรือว่าวิดีโอ Stop Motion หรือว่าการหยุดภาพเคลื่อนไหวง่ายๆ ด้วยมือถือ จากแอป CapCut กันฟรีๆ ได้เลยครับ ก่อนอื่นก็มาที่แอป
CapCut นะครับ แล้วก็เลือกโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือเอาวิดีโอที่เราจะเอามาทำนะครับ สมมติผมเลือกวิดีโอนี้ก็เพิ่มเข้าไป แล้วก็กดไปที่วิดีโอของเรานะครับ แล้วก็มาที่คำว่าสไตล์ตรงแถบเครื่องมือด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านบนมาที่เอฟเฟกต์วิดีโอนะครับ ว่าทิ้งเงา ทิ้งร่างเงา แล้วก็รวมร่างเงานะครับ เดี๋ยวเรามาทำทิ้งร่างเงากันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็กดไปที่ทิ้งร่างเงา แล้วก็รอให้แอปทำการโหลดนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เก๋ๆ ไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูอีกอันนึงนะครับ การรวมร่างเงาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มากดเพิ่มนะครับ ก็คือเอาวิดีโอเดิมก็ได้นะครับ กดเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็กดไปที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าที่สไตล์ แล้วก็เลือกไปที่เอฟเฟกต์วิดีโอนะครับ แล้วก็กดไปที่รวมร่างเงานะครับ แล้วก็รอแอปทำการโหลดสักครู่ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็วิดีโอที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในการรวมร่างเงานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการโหลดนะครับ ก็คือเพิ่มความละเอียดไปเลย แล้วก็ทำการดาวน์โหลดครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว